สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องต้นกล้าอีสานออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ กินข้าวข้างบ้านพี่น้องครับ ข้าวแลงนะครับวันนี้ พอดีไปตลาด อยู่ลานดอกจานเขมราฐครับ ไปได้ฮวกพี่น้อง <laughs> ครับลูกอ๊อดครับนี่เบิ่ง อืมก็เลย คิดอยากครับเอามาต้มข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องครับมาแลงโอ้ฮ้อน วันนี้อากาศร้อนครับ บรรยากาศร้อนครับเมื่อวานนี้ก็ ฝนตกเนาะ มาพี่น้องบ่หลายครับ หิวข้าวเด้อครับหิวข้าวเด้อข้าวแลงเลยมื้อนี้ อืม บรรยากาศหลังบ้าน แกงฮวกใส่ใบบักพริก ลูกโดด บ่ได้เอาขวดออกนะครับนี่ <laughs> อืมสุดยอด บ่ได้กินโดนครับ อาหารพื้นบ้านบ้านเฮาเนาะ ข้างบ้านนะครับมื้อนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนครับ <laughs> อยู่ติดถนนคือกันครับ อืมข้าวท่า แกงฮวกใส่ใบบักพริกครับพี่น้อง อืมฮวกหรือว่าลูกอ๊อดบ้านเฮานี่ล่ะ อืม บาง เอา ไปทางข้างเด้อดิ ลูกโดดครับ โอ้ฮ้อนหลายมื้อนี้ สามสิบกว่าองศาพุ่นละมั้ง ซื้อมา บ่ถึงโลครับไปญาติเพิ่นมานะครับอู้ขายดีหลาย บ่ได้ไปสอนเองเด้อพี่น้องครับ <laughs> ซื้อมาคือกัน อืมลูกโดด ขวนก็บ่ต้องเอาออกเลย นี่สมุนไพรครับ หากินง่ายๆครับมื้อนี้ กินอยู่ข้างบ้านนะครับบ่ได้ไปไสครับเพราะว่า ติดธุระติดภารกิจนะครับหลายมื้อครับบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเบิ่งเนาะ แซ่บครับ อืม เจอลูกโดด เผ็ด <laughs> เผ็ดลูกโดดเลยเด้อครับมัน มาครับกินข้าวแลงครับวันนี้ ซื้อมา แปดสิบบาทครับ ว่าได้หน่อยก็หน่อยได้หลายก็หลาย <laughs> ช่วงนี้ครับ มีราคาแน่นะครับ มันหายากนะมันแรง ถ้ามีน้ำก็จะไปสอนให้เบิ่งครับ มีน้ำบ่มีครับฝนเขาก็ตกเมื่อวานนะครับ อำเภอเขมราฐฝนเขาก็ตก ตกกับมาพร้อมลมพายุครับ กำลังเป็นกบหน่อยกำลังเป็นขา อาจจะเป็นฮวกเลี้ยงนะครับ ซื้อมาจากตลาดทาดานครับแต่ว่า ทาดานนั้นปิดช่วงนี้ ทาดานปิดนะครับ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวก็ บ่ได้มานะครับ อันนี้ก็เป็นก็จะเป็น พี่น้องบ้านเฮาละหามาขายครับ จะกินฮวกธรรมชาติก็ยากครับ คือมื้อนี้มันหายากนะ คือว่าครับ แกงใส่ ใบบักพริกนะครับแกงฮวกใส่ใบบักพริกแล้วก็ เนี่ยสมุนไพรครับใส่หอมใบบักกูดด้วยเนี่ย <laughs> เฮ็ดเองครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ฟ้าวนะครับมันมืด หิวข้าวครับโอ้จนสั่นเลยผมก็ได้ ได้มาถุงเดียวครับ ใส่ใบพริกก็หลายย่านบ่อิ่ม <laughs> ลูกโดดเผ็ดหลาย บักพริกบักพริกเขือนะครับพริกบ้านเฮานะพี่น้อง โอ้ สุดยอด สมอยากอยู่ครับ กินเทื่อแรกของปีนะครับนี่ <laughs> ครั้งแรกของปีครับ เขากันเหนียว เขาแรงครับเขาอุ่นเอาเนาะ ตำหอดพริกใส่น้ำบัดนี้ลูกโดดก็มีโอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮาครับหากินยากเด้อนี่ครับ มีผักอีเลือดแกมไปน้ำครับโอ้เนียนสมุนไพรดีครับ เนียนสมุนไพรครับสีสันอาจจะบ่ค่อยปานใดพี่น้องครับ เห็นรสชาติครับโอ้อยากให้ได้กินนะหอมเนี่ย ไม่บ่มีบ่ได้ใส่เสียง <laughs> บ่มีเสียงครับบ่มีไมค์ เน้นแบบบ้านๆครับ ช่องกับช่องบ้านๆครับ <laughs> อาหารอีสานพื้นบ้านเฮานะครับบรรยากาศ หลังบ้านครับ <laughs> นี่ครับเบิ่ง บรรยากาศหลังบ้านนะครับ ตัดออกเรื่อยครับโอ้กำลังเป็นนอตัวนี้นอหนึ่ง กำลังเป็นนอครับ เป็นนอหน่อยๆครับนอคือแหนงมันหน่อยนี่ อาจจะเป็นแหนงมันครับนี่โอ้แหนงหน่อใหม่เพื่อนเมื่ออื่นเนี่ยจะได้ แกงมันคือสีมก <laughs> ขึ้นเมนูครับนี่เบิ่งทางบ้านก็เป็นไฮมันครับ บรรยากาศอีสานครับบ้านนอกบ้านเฮานะครับจังซี่แหละครับอยู่กับเงียบสงบดีครับ อย่างน้ำเวียกครับช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นเห็ดครับก่อนเห็ดเก่านะครับที่จะลื้อออกนะครับแล้วก็จะเอาตัวไม้มาลงครับ ก้อนเห็ดเก่าครับว่าจะไปมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับว่าจะลงหน้าก็สิบ่ทันนะปีนี้ครับ ไปปลูกต้นไม้ครับปลูกผักบุ้งปลูก สวนครัวกินนี่แหละนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นผักสวนครัวครับ เมืองต้นบะฮวงผมครับ โอ้ย <laughs> พันธุ์อิหยังก่อนเพิ่นว่าพันธุ์ อิหยังเนาะแก้วกลางดงบ่คือหยังครับ แขกดำบ่นี่เนาะ บ่น่าแม่นครับจำซื้อพันธุ์บ่ได้พี่น้อง ซื้อมา เบียร์ละ สามสิบห้าบาทครับ พามาเบิ่งสวนหน่อยๆข้างบ้านครับผักบุ้งปลูกไปกินครับ ต้นมะฮวงสิยังจากต้นบ่เนาะนี่เนาะ โอ้ฝนมามือเดียวครับไปเลย ที่แรกว่าจะคูนขึ้นครับมันแรงหลายก็เลยเอาลงต่ำๆพอลงต่ำแล้วฝนมาครับเนี่ย แต่ว่าอ้อยครับอ้อยได้ผลในปีนี้ครับ นี่แหละครับใบปักพริกเมื่อกี้ ใบพริกยอดพริกครับเก็บไปแกงใส่ฮวกเมื่อกี้นะ <laughs> นะครับพามาเบิ่งครับนี่ สวนหลังบ้านครับ ป่าอ้อยครับโครงการใหญ่ปีหน้า ปีนี้ปลูกเป็นพันธุ์ก่อนอันนี้เป็นอ้อย ตัวนี้คือสิเป็น สุพรรณห้าศูนย์ครับ สุพรรณห้าศูนย์นะครับสีนี่เนาะแต่ตัวสีเหลืองๆนี่จะเป็น อ้อยไอ้สิงคโปร์ครับปลูกไว้สองพัน ครับก็ปลูกไว้หลายต้นเติบอยู่ครับพี่น้อง พามาเลาะเบิ่งครับมันนี้พริกนี่ก็เป็นพริกแบบพริกเครือครับพริกต้นใหญ่ ฮะ อัปเดตให้เบิ่งครับ เรื่อยๆครับปลูกซุแนวครับปลูกไปเรื่อยๆนะครับตามภาษาคนว่างงานครับช่วงนี้ ครับจังไดก็ฝากกดติดตามครับกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องต้นกล้าอีสานออนทัวร์นะครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับ